วันนี้นะครับ จันแนบ จะมาเล่นอีกรอบ นัดเราไว้ตั้งแต่เช้า เอาเริ่มเลย ต่อให้เดินก่อน เดิน ไป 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 นี่จะเอาเร็วๆหน่อยนะครับวันนี้ ดูว่าจะกินได้ไหม เดิน กินแล้ววันนี้ หมาก ห้าเหลี่ยม จะเจอหมาก สามเหลี่ยม ต่อไปเลย กิน
โอ้
อย่าคิดมากอย่าคิดมาก ยังไงก็แพ้เราอยู่แล้ว กินฟรีสิครับแหมอยู่ๆให้กินฟรี เข้าฮอต เราต้องจ้างเข้าฮอตเรากินสองไปก่อน
ฮอตเลยมุกอาบอลอะไรเนี่ย
4 ปีเหรอเฮ้ โจฮอต โจฮอต
เออ
โจฮอตแปลว่าเข้าฮอตนะครับ โจเด่นมวยเข้าอีกอันหนึ่ง
อ่ะโอ้
จันแนบวันนี้ไม่ได้เข้าฮอตเลยวันนี้ แลกไปเลย กิน เดินให้หมดเดินให้หมด ไป โอ้หักขาโอ้โห มีการหักขาด้วย ต่อให้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จับตรงนี้ก็พอแล้ว
โอ้
บ่นแล้วบ่นแล้ว กินสองสิครับ จบเกม
ตาเล็กอันนี้ตาเล็ก3-0
เกมนี้ ก็เราเป็นฝ่ายชนะ ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปหน้าต่อไป ก็คงจะ แก้มือกันไปเรื่อยๆ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
3-0 เกม 3-0เกม